นี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบคาดอกใบใหญ่ ตัวนี้เป็นคาดอกคาดเอว นุ่นว่าน่าจะคาดอกคาดเอวอ่ะเพราะว่าใบมันใหญ่มากนี่นะคะ ใบใหญ่จุตัวนี้นะคะเขาจะเป็น ลายอะไรอ่ะลายดาวเหรอ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นลายแบบนี้น่าจะลายดาวมั้งนุ่นก็ไม่แน่ใจนะคะ นุ่นไม่แน่ใจเขาเรียกว่าลายอะไรแต่เป็นลายเนี้ยเท่ๆนะคะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะให้ดูก่อนด้านหน้ามีช่องซิปให้1ช่องนะคะแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีลูกเล่นข้างหน้าให้นะคะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นช่องซิปใหญ่1ช่องนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นช่อง เดี๋ยวให้ดู เป็นช่องแบบ ช่องกระดุมอะค่ะเป็นช่องแต่ว่าแบบมีกระดุมปิดนะคะแล้วก็ด้านข้างของเขาก็จะเป็นลูกเล่นแบบนี้นะคะเป็นสายรัดสามารถปรับให้เล็กลงได้นะคะ นี่นะคะ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรเนอะแล้วก็ตัวสายเขานะคะสามารถปรับระดับได้นะ นี่นะคะสายปรับระดับได้ตัวขอบของเขาตรงนี้เป็นหนังนะเดี๋ยวนุ่นคาดเอวให้ดูแล้วกัน หูใหญ่มาก นี่นะคะคาดเอวน่าจะเป็นไซส์ผู้ชายแล้วล่ะค่ะถ้าจะใหญ่ขนาดนี้นี่นะคะใหญ่มาก คาดแล้วดูตัวผอมขึ้นไปเลยในทันที แล้วก็เดี๋ยวคาดอกให้ดูแม่นุ่นไม่แน่ใจคาดอกได้ไหม คาดอกโอ้ แม่ค้าเก็บตังค์ได้เยอะเลยค่ะขายของ รูดซิปมา รับทรัพย์ได้อื้อเลยค่ะช่องเขาใหญ่มาก นี่นะเผื่อใครจะเอาไว้เก็บตังค์นะคะขายของ ไม่หายแน่นอนใบใหญ่ขนาดนี้เอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนุ่นให้ดูข้างใน ยัดไว้เยอะ ด้านในเขาจะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ ตรงนี้เป็นช่องคู่อ่ะเป็นช่องแบ่งอ่ะคล้ายๆแบบใส่โทรศัพท์ได้อะไรได้นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งช่องตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่อง เล็กๆ1ช่องนะคะแค่นั้นนะคะ แล้วก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรคือใบเขาใหญ่อ่ะเขาใส่ได้ทุกอย่างอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ ก่อนวัดขนาดขอเก็บ เดี๋ยวมันไม่เป็นทรงนะคะ วัดขนาดนะคะ นุ่นวัดความสูงให้ก่อนเนอะ ความสูง ประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะคะ เกือบเกือบ 7 นิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวของเขา 11 นิ้วเลยค่ะใบนี้ 11 นิ้วนะคะ คร่าวๆนะ ส่วนตัวฐานกระเป๋าเขาตรงนี้ 3 นิ้วครึ่งค่ะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อใครสนใจใบนี้ ใหญ่สวยนะคะ